สวัสดีค่ะ โอ้ยย่างส่ำนี้ก็เซาแล้วดิบัดนี้ ย่างหาถ่ายคลิปถ่ายหยังนำนี่ละนำข้างเถียง ย่างไปในบ้านนำ
เสื่อมอยู่หันมา
อยู่อาบน้ำก่อนพะนะ อยู่เถียงนั่นละ อาบน้ำอยู่เถียง โอ้ย ทางย่างทางเที่ยว เฮ็ดไว้พอได้เที่ยวละหลานชายถางป่าออก ถางออกเบิดก็ พูด เออป่ายาง โอ้ย ย่างเซาแล้วล่ะย่ายูรก็ได้ ย่างส่ำนี่ จักรยานตามมา เอาน้ำให้งัวกินบ่ โอ้ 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 ย่างมาแต่เถียงนา ก็สิย่างเข้าไปในบ้าน เล่นนำพี่นำน้องก่อนพี่น้อง โอ้ย บ่เป็นตาเอาเลยปีนี้ข้าว ไฮ่นี่เหลือ ไฮ่นี่สิพอได้กินข้าวเหมาอยู่ติ งานนี่ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเสียงเซา <laughs> คันได้ย่างแหน่เซางำ นี่เด้ยอดขี้เหล็กหลายอยู่ตัวนี้ โอ้ยมื้อใหม่สิได้มาเก็บอยู่ มื้อนั้นไปเก็บตั้งไกลตั้งกวาง อันนี้ ฝั่งหนอง ฝั่งสระ สระน้ำ เลี้ยงปลา โอ้ยเศร้าเด้อพี่น้องเอ้ย ย่างไปนำมาแต่เถียงนาย่างไปนำสวนนำหยังนี่แหละนำ นี่แหละมีงานเดียวนี่แหละเขาพี่น้องเอ้ย พอเฮ็ดข้าวเม่าไปส่ำนี่ ชมวิวไปเรื่อยๆ โอ้ ยายยุ่นก็สิถ่ายย่างไปนำถนนนำทาง เข้าไปในบ้าน น้องสาวบ้านหลานสาวเลย พี่น้อง งานนี้เป็นจ่าอยู่ มัน5 นาทีจ้ะ มันสำปะหลัง แค่นี้ก็เนาะจ้าพี่น้องสวัสดีค่ะ